ป๊าดเจ้ากระต่ายใหญ่หมานพี่น้อง เห็นบ่เห็ดละโงกเหลืองน้อย มาตรงนี้ก่อนจ้ะ พี่ เห็ดละโงกเหลืองจ้าหมานคือกันอยู่ตัวเนาะนี่แม่ ได้สามจูมสามไข่จ้ะพี่น้อง หมู่บ้านย่างบ่เห็นพี่น้อง โอ้ยเลี้ยงกันลายใส่เคารพธงชาติเข้าแถวเลย เห็นบ่จ้ะ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ มันมาแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง สามดอก พี่สี่ดอก ป๊าด พี่น้องเห็ดไข่เขียว งามคือข่อยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าดโถ เอา มื้อนี้ก็พาสองวาวมาโผดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า จ้าสวัสดีค่ะ คุณพี่น้อง ไปย่างเบิ่งสองบ่าวนำทางคนไปเอ้ยอยากกะตาใหญ่ซะอย่าง
ได้บ่ สิเต็มแล้ว
เอาแต่ดอกบานๆค่อยเต็มตาไว้ว่าซั่น <laughs> บ่าวต้นบ่เฮ็ดเฮ็ดเหียบ่มื้อนี้ <laughs> บ่แม่นข่อยบ่ <laughs> จงกระตาไปเก็บเห็ดเพิงกันละ
ออกมากูเด้อดอกตุ้ม
บ่หลากหลายครับ
พุ่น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 เอ้า
ผีลงมาผีเด้อ
เฮ้ยจอบเฮ็ดกันละพี่น้องปันเฮ็ดปวกกะโลด
อะไรปวด
อืมปวกใหญ่ปวกใหญ่เพิ่นว่าเรียนตาสวด ไปฮอดแล้วว่าปวกใหญ่ขาบขา เป็นจังไดวะ นั่นน่ะ มื้อนี้มากับบ่าวต้นบ่าวภูมิบ่าวล้านสาวนุ่งพี่น้องจ้า จ้านะ ค่ะ จ้าแน่บ่เห็นพี่น้อง มากับความมืดมื้อนี้เป็นเป้าเป็นโพงแม่น ออกเสียงแวบๆพุ่นเก็บเห็ดหมู่บักใหญ่นึงพี่น้อง ไปไปบ่าวต้นบ่าวภูมิเฮาย่างต่อจ้ะ อย่าตีลังกาลงเด้อ ลงงามๆ ดอกงามๆจ้าพี่น้อง มือนี้บ่ได้ใช้เดียวเด้อจ้า มาอีกสองช่อง บ่าวต้นบ่าวภูมิบ่าวล้านสาวน้องเด้อจ้าพี่น้อง เอาออกบ่ได้ ฝนตกห้ำดอกเปื้อน โอ้มื้อนี้สนุกสนานพี่น้อง พี่น้องรวมช่องมากันหลายคนเลยใส่งานได้บ่ ไต่เครือ แตกหมุนเบิด โอ้ย พี่น้อง มาเบิ่งน้ำข่อยเด้ออ้ายพี่โถ งามๆเลยจ้า หมู่บ้านย่างบ่เห็นพี่น้อง โอ้ยเรียงกันลายใส่เคารพธงชาติเข้าแถวเลย เห็นบ่จ้ะ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ มันมาแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง สามดอก พี่สี่ดอก ป๊าดจากกระต่ายใหญ่หมานพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดละโงกเหลืองน้อย เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ พี่ เห็ดละโงกเหลืองจ้าหมานคือกันอยู่ตัวเนาะเห็นไหม ได้สามจูมสามไข่จ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเห็ดไข่เขียว งามคือข่อยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าดโถ
หนูไม่ได้กินแกงเห็ดละโงกมานานแล้วถ้าพ่อหาไม่เจอกลับมาหนูจะตีพ่อนี่
อู้งามคัก งามบ่พี่น้อง อีกสองจ้ะ เห็ดไข่หน่อย งามบ่พี่น้อง งามคือคนเก็บแหละเนาะ บ่ธรรมดาดิโอ้ย มาจอบเสียงหัวสาวนงพี่น้อง เห็ดขาวดินอีกดอกหนึ่ง สองดอกพี่น้อง โอ้ยเอาได้บ่ล่ะโอ้เท่าแล้วจ้ะ ได้ดอกเดียว โอ้ จูมนี่พี่น้อง งามคือเจ้าของเนาะ <laughs> ป๊าด ดอกบักใหญ่เป็นเครื่องเป็นเคงจ้ะพี่น้อง หนาใหญ่ ปานใหญ่กับตาใหญ่พุ่นละ ทั้งพุ่นอีกได้พาไปเอาหมานหมานจ้ะพี่น้องดอกงาม เคลียร์เนาะมาเคลียร์พอดอกตูมมัน งามเลยจ้ะ งามบ่พี่น้องโอ้ย พี่น้อง เฒ่า เฒ่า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  พี่ ขาวดี บ่แม่นพวกข่อยนี่นะบ่หมดมันก็สิเฒ่าทิ่ม เห็ดกอ กอพี่น้องเห็ดกอ พี่ดอกนึงจ้ะ แข็งแข็งแหม โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เห็ดขาวดินจ้ะ ขาวดินดอกงามๆสามดอกจ้ะพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งจ้ะ ตุ่มๆเลย ดอกหนึ่ง งามคือเจ้าของอีกแล้ว ดอกตุ่มๆเท่าทิมกระหลายจ้ะ คือบ่เห็นเนาะเมื่อวานเนาะย่างก็ได้ พี่ สองดอกตุ่มๆเลยพี่น้อง เอากระตามาพี่พี่น้อง ตามาพี่ เบิ่งเห็ดขาวดินน้ำข่อย ป๊าด เบิ่งเคิงเลย พุ่นพี่น้องบ่าวล้านกับสาวนงเราเก็บเห็ดอยู่พุ่นจ้ะ ดอกหนึ่งตุ่มๆแม่พี่น้อง
มันบ่แดงไงเด้นี่
เห็ดกอขาวว่าซั่น
มันก็ว่าเห็ดปอขาวเท่านั้น
ครับ
หือ หายกันละบัดนี้
นี่ดอกนึง
ป๊าดแต่กระสามกษัตริย์พี่น้อง เฮ็ดนานเลยเฮ็ดขาวดินเฮ็ดกอแดงอยู่นำกัน เอาได้บ่ดอกนี่ ฝนตกห่ำเพิ่นเนาะ ดอกนุ่มๆก็สิเป็นดอกเถาไปเบิด พี่พี่น้องจ้าป๊าดมาเอาดอกพี่ดอกนุ่มๆเฮ็ดขาวดินบาดดอกงามเลยเนาะแกงแซ่บๆจ้ะ ขาวดินพี่น้อง ปุ๊ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ได้เกือบครึ่งตาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิได้ดอกนี่ก็ตำใหม่ไปสองเทื่อละพี่น้อง <laughs> อีหลีจ้ะละบ่ต้น โอ้ยงามเนาะจ้ะ พี่ ขาวดินจ้า โอ้ยขาวจานพานเลยจ้ะ แกงแซ่บๆเด้นี่เห็ดขาวดินนี่ ดอกใหญ่ๆกันเลยจ้ะ ดอกตุ่มๆ อุ้ยหลายอยู่เลยพี่น้อง อยู่ใต้เครือเอาได้บ่ ป๊าดพี่โถ มื้อนี้หมานกันทั่วหน้าเลยจ้ะพี่น้อง หมานกันทุกคน เห็ดกอแดง พี่น้อง พี่ดอกตุ่มๆจ้า ใครนี่เห็ดค่อยหรือเปล่าดอกน้อยๆดอกบักงามเลยจูมงามเลยจ้าเดี๋ยวตัดขาก่อน ผลคนละมุมคนละเจ๋
ของเอื่อยนี่นั่น โอ้ย
ตอกส้มกันเอาพี่น้อง ตอกส้มกันเอา
หุ่นวายอย่างได้จ้ะ
<laughs> เอ้ยยังผู้สิตายหนีเพิ่นนะบ่
ติดตามเลยว่า
ติโถ ไปยังมามันสาวหาบสาวเฮ้ยพี่น้องดอกใดมันอยู่ซอกหลีกเนี่ยเพิ่นเกี่ยงกันลงไปเอา <laughs> ปาด แจ้งออกแล้วจ้ะพี่น้อง มาตั้งแต่เช้ามืด บ่ได้เห็นหงเห็นเหือ มันเป็น เป่าเป็นโพงอยู่แถวนี้แหละจ้ะ มามาสิพามาเก็บเห็ดขาวดินดอกงามๆพี่น้อง อันว่างกระตาดีๆก่อนพี่น้องเมื่อวานนี่แล่น ลงคอย เก็บน้ำกับบ่ทันเห็ดก็ได้ อู้งามงามงาม เด็ดขาก่อน ป๊าดติโถ แต่ละดอกงามคัก ขี้เถ้าจ้ะ เพิ่นย่างขวมไปแล้วล่ะ ตาดีบ่ ดอกแสบๆเลยนี่
แม่นสีเหลืองก็งาม ผมผมสิไปเก็บสีเหลืองกับสีอันนั้นนี่สมกันนะมันเวลาน่ะมันจะเป็นตาน่ากินนะไปอยู่บ้านอยู่
ป๊าด
ไม่พาไปอยู่บ้าน
บ่อยู่นี่ละดอกงามๆนี่ เอ๊ะเห็ดละโงกบานจ้ะพี่น้อง มาพอกันยามบานจ้ะ เมื่อวานบ่ได้ย่างมาทางนี้ จ้ะหัวเหลือมม่องๆเลยพี่น้อง ถือกฝน อีกสองดอกงามๆจ้า พี่พี่น้อง
เอื้อยเฮ็ดไข่ดงเอื้อยกินนี่บ่
เฮ้ยนี่ บ่ต้นบ่พุ่มจงไว้ให้ดอกหนึ่งพี่พี่น้อง พี่พี่น้องโอ้ยพี่พี่พี่ดอกหนึ่งจ้า สามดอกคนตัวอยู่นี่ พุ่นทั้งพุ่นสี่ดอกคนว่าเอาชนะข่อยอยู่ตัวนี้ เอาพี่พี่ดอกหนึ่งจ้า ได้สามดอก พี่งามๆจ้ะ โอ้ยตุปุติปิ ตับเต่าน้อย ตัวนั้นก็บานแล้วจ้ะ พี่ ดอกหนึ่ง ดอกนี้เอาอยู่พ่อพี่น้อง กำลังเริ่มออก พี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่นบ่นี่โอ้ยอีหลีแม่นอยู่บ่แม่น <laughs> โอ้เหลือม่องม่อง งามงามอีกดอกหนึ่งจ้ะ เนาะ โอ้เกือบ เกือบนิ่มเกือบนิ่มจ้ะ งามงาม พี่จ้า ตะปุตะปิเลยดอกโอ้ เป็นตะผัดแสบนะพี่น้องผัดกะเพรา ผัดกะเพราเห็ดจ้ะ จ้าเอ๋ไป พี่น้องเอ้ยเรือหลอดสายตา บ่าวต้นบ่าวภูมิมาได้จังใด พุ่นน่ะ แม่นโพดนี่ดอกบักใหญ่นึงนี่ <laughs> อย่าแก้โต
ไปหาหน่อไม้นั่นแหละ
เออออกจากบ้านทำไมแหละ
เพิ่น
สวัสดีครับ
พอล้านเพิ่น
ให้หมานหมาน
แหมพอ เอฟ ซีแล้วบัดนี้
แต่ว่าจังได้ก็พ่อแท้ว่ะ
พ่อแท้ๆใส่เอากระตามาซองเลยนะไปจังได มาพอกันมาแล้วก็ต้องซองตาก็ตัวธรรมเนียมเฮา เอ้ยดอกงามอยู่เด้อเนาะใส่หมู่ไปใส่เบิด
หมู่ไปแล้ว
ป๊าดติโถย่างล่างถ่ายกันมันอยู่
สองคน
ไปไป มัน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  ได้ยินแต่เสียงแล้วก็หูแล้วผู้ใดว่าซั่นฮ้องใส่โลดหลี่ตัวดอกเห็ดนี้พี่แน่ เขียนอันตันเลย นั่นตัวเนาะหมานไผหมานมันคือว่านั่นล่ะพี่น้องห่างกันพอได้ยับขาอยู่พี่น้องพ่อเห็ดไข่จ้าดอกหนึง โอ้ยหมานหมานจ้า พี่ ดอกหนึงจ้าพี่น้อง มาเบิ่งทั้งพี่บานอีกสองดอกจ้าเอ้ยหมานแล้วหมานแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เห็ดตับเต่าจ้าพี่น้องจ้า มีหมู่เพิ่นอีกบ่น้อนี่เนาะเดี๋ยวสามดอกอยู่นี่จ้า บุญบาปพี่น้องขอยเหยียบเพิ่นไป <laughs> เนี่ยเห็นตัวผีตัวผีเพิ่นบ่เห็น มาพี่น้องเอาอีกจักดอกหนึงจ้ะ บางหมองก็เห็นเป็นหมู่บางหมองก็เห็นดอกเดียวพี่น้อง เก็บสมกันไปให้มันเต็มตาเบิ่งมื้อนี้ โอ้ ใส่ได้อยู่จ้ะแต่พี่น้องเพิ่นเฝ้าไว้เจ้าของเพิ่นใครทำหล่อน หัวสักกระเทียมเนี่ยดอกบางใหญ่หนึ่ง
อืม
ดอกง่ายเลย
<laughs> โอ้ยเสียไปเนาะ
นี่ไงเรามอง
ไหน
ดอกบางใหญ่
เออดอกบางใหญ่หนึ่งโอ้ย
โอ้นี่เห็ดตับเต่าดอกบางใหญ่เลย
ปุ้ยคือหมานแท้
สามสี่ดอกอยู่ตรงนี้อ่ะ
ป๊าด เก็บเอาเก็บเอา
มามาเข้ามาเอาดอกอีกป่ะ
เอาดอกพี่ต่อไปอ่ะเพื่อน
อืมเอาดอกได้เนาะบาดนี้เนาะ ตัดสินใจบ่ได้ข่อยเก็บซะ
เป็นจุง
น้อง
นี่ครับ
มาหยาดเห็ดผู้บ่าวเพิ่นบ่เห็นดอกนี้จ้า
เห็ดผึ้งผึ้งหวานนะนะ
หวานหวานเนาะ
แม่น
หวานหวาน
หวานจ้วย
เราอีกสองดอกข้างล่างครับ
โอ้ยดอกงามๆจ้ะ บ่าวต้นบ่าวภูมิเพิ่นกลายไปแล้วนี่ โอ้ยดอกยังแข็งๆอยู่เด้อจ้ะแต่ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ไปพี่น้อง สะออนเห็ดน้ำข่อยดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้า อุ้ยย่างน้ำกลนบ่าวต้นบ่าวภูมิ เอาล่านอนหน้ากับสาวนุ่งจ้ะพี่น้องยังได้อยู่ มันๆจ้าเฮ็ดผึ่งแดงหน่อยอีกจักดอกหนึงจ้ะ กำลังหน่อยๆพอดีเลย เกือบแนมบ่เห็น
บ่เห็นล่ะ
ข้าแต่แนมเห็นอื่นบ่เห็นเห็ดดอกนี่บ่โอ้จูมงามแฮง
เอาเอาแล้วตาเฮาเป็นหยัง
งาน คนหมานวันนี้ไม่ได้เอาหน่วยตามาเอาในบักแต้มา ดอกนึง พี่ดอกนึงจ้ะ เอาต้นบ้าพุ่มเอิ้นหาแล้วเก็บดอกนี้ก่อนเด้อ บ่หลับบ่นอนเนาะพวกเจ้าก็ได้ <laughs> มื้อหน้าก็อย่าเชื่อคนง่ายเลยติเนาะ เขาว่าหยังก็ว่านำเขาแหม แม่น จักหน่อยสิเอาไปโพสต์ลอยน้ำมูลไปลัดเอาอยู่พุ่นเด้อสิบกิโลพุ่นว่าซั่น แม่นอิหยังเห็ดผึ้งสีชมพู ตัวนี้เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งเขาจ้า โอ้ยเห็ดเบาล้านงามแฮง พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกงามๆแก่นๆ
เสียงฝนเสียงลม
จ้าเอเห็ด เอาแวะไปสุดทางพี่น้องบ้านนี้
บรรยากาศดี แต่เป็นสุดยอดเนาะ
บ้า สายอูจนกิ้วว่าหล่ะนอนหลายนั่น ไป เดินทางกลับแล้วจ้าพี่น้อง แต่เฮ็ดเต็มตาเต็มดวงค่ะสวัสดี จ้า บ่าวล้านอยู่ไกลแห้งโตทอหมดเลยจ้าบ่าวล้าน <laughs> ไปจ้าป้ายย่างออกหารถเฮา เอาสวิงบ่บ่าวต้น คือจังท่วงหวกหวกคืออยู่ โอ้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เป็นหยังล่ะ ว่าสิไปจังไดล่ะบาดนี้ มืออีหลีนั่นแหล้ว อุ้ยนั่นน่ะ <laughs> อิ๊ว
ไปจังได้แต่ได้เอาอุบาทอุบาย
ได้ โอ้ทะละ
ไหนเอาบ่
มาไต่บ่
จ้าย่างหิมมุ่นมาแต่เด็กกันล่ะมาแต่เด็กก็ไต่เอาบ่เห็นหุ่ง
เรามาแต่เด็กตายเอาเบิ่งนั่นได้สองดอกสามดอก
ขายเห็ดบ่จ้ากะตาจักบาท
เอาประมูลครับประมูล
ยกกะตาเท่าใดจ้า เอาแต่กะตาบ่เอาเห็ดจ้า
แปดสิบบาท
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอากระตาตั้งไว้มันหนักเพิ่นว่าเอากระตาตั้งไว้ในป่าเพิ่นว่า อันเขาสิลักกระตาเห็ดเด้อเพิ่นว่าเขา เขาเอา เขาเทเห็ดไว้ให้เขาเอากระตาไป
ส่งพี่ส่งน้องขึ้นรถเมื่อก็ได้เวลาเมื่อคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้าได้เฮ็ดเกือบเต็มตาเต็มบุงอยู่มื้อนี้พี่น้องป้าเพิ่นก็มาหลายคือกันเนาะจ้ะเนาะเอาถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ